สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊ก นะครับ วันนี้มาเจอกับพี่ใหญ่นะครับทำ เข็มคู่ลูกโซ่นะครับ ตัวนี้จะใส่ลูกกลิ้งด้านหลังนะครับ ตัวนี้ดึงเพื่อที่ไม่ให้มันเขาเรียกว่าเป็นคลื่นใช่ไหมพี่ใหญ่ ช่วยในการดึงจะมีลูกกลิ้งด้านหลังอย่างตรงนี้นะครับต้องขออภัยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นเข็มคู่นะครับ ลูกโซ่มีลูกกลิ้งด้านหลังนะครับ เป็นข้อศอกนะครับ เอาไว้เย็บพวกเสื้อเชิ้ตนะครับเสื้อเชิ้ตต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเข็มคู่นี้ ด้านล่างเป็นลูกโซ่นะครับขออภัย นี่ลูกโซ่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอา นี่อย่างงี้ครับ นะครับเป็นลูกโซ่ข้างล่างแล้วอย่างเงี้ยข้างบนเป็นเย็บนะครับ ตัวนี้ใช้ลูกกลิ้งดึงครับ ดึงช่วยนะครับทำให้ไม่มีเกิดอาการเป็นคลื่นนะครับ เย็บพวกผ้าแจ็คเก็ตพวกต่างๆนะครับ จะดีนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นข้อศอกนะครับ ตัวนี้ช่างใหญ่ผมก็ทำให้อยู่นะครับทำอยู่นะครับส่ง พี่ใหญ่มือหนึ่งของประเทศไทยนะครับตอนนี้ นะครับ ก็มีใต้ระบบภายใน ทุกอย่างเลยนะครับเล่นได้นะครับ ลองดึงดูว่าติดไม่ติดนะครับ ท่านใดก็แวะมาหาพี่ใหญ่ผมได้นะครับ ตัวนี้ครับเขาเรียกจักรเข็มคู่ลูกโซ่นะครับ มีลูกกลิ้งดึงหลังนะครับ
MH1190
พี่ใหญ่บอก MH1190 นะครับรุ่น นี่เห็นไหม ผมลืมบอกพี่ใหญ่ลืมบอกรุ่นยี่ห้อ เดี๋ยวจะไปหายี่ห้อจุกินะครับ รุ่น MH1190 แน่พี่ใหญ่ก็กู รู้จริงๆเลยพี่ใหญ่ <laughs> รู้ แล้วทำคอนเทนต์ทำไม่เต็มร้อยผิดกฎหมาย นะครับ MH1190 นะพี่ใหญ่ก็ไล่ใหม่หมดครับ ตัวนี้ถ้าไหนหลวมเสียนะพี่ใหญ่ก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับ คือปล่อยไปไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้พี่ใหญ่เขาทำละเอียดละเอียดมากนะครับ ใช่นิดๆหน่อยๆพี่เขาก็มาปล่อยไม่ได้ เพราะว่าการใช้งานจริงต้องแบบมาตรฐานโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับนิดนึงก็ไม่ได้ เราต้องเข้าใจนะเพราะว่าจากพรุ่งนี้การใช้งานต้องมีการสึกหรอนะครับเดี๋ยวช่างก็ต้องละเอียดละออนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับว่างๆก็มาแยะเวียนหาพี่ใหญ่ผมได้นะครับ อยู่บางบอนนะครับ ผมสวัสดีครับ